เฮ้ย อันนี้แนะนำมากค่ะ ร้านปิ้งย่างเล็กๆ
ร้านปิ้งย่าง
feel โคตรดีที่เกษตรนวมินทร์โอ้โห
อลังการ และพวกเราคือรายการ
ร้านเด็ดในเน็ตบอก แปลกตาหน่อยครับผมวันนี้เรามากันเหลือสามคนใช่เพราะว่ารอบก่อนเรามากันมากันแบบมอไซค์แม่
ครับผม แหมไม่ใช่
แบบ
มากันสี่คน
ไม่ รอบก่อนสี่คนวันนี้สามเพราะว่าสมาชิกพี่ๆไม่ว่างใช่ผมก็เลยต้องเป็นตัวแถมเข้ามาแทนตัวแทนใช้คำว่าตัวแทนที่เราเสียงดังรถเยอะแบบนี้เพราะว่าเราอยู่ที่ไหนครับ
สี่คนวันนี้สาม ครับผม ตัวแทน ครับผมตัวแทน ครับ ตลาดหัวมุมนะฮะเกษตรนวมินทร์
ตลาดหัวมุม
เออใกล้ๆ
นี่
มาง่ายกินง่าย
ครับผม ครับผม วันนี้ฮะเรามาตามเพจแดกครับผม
เพจแดก
ฮะ เขาแนะนำมา
คุณพีดีแนะนำมานี่เขาเขาพาดหัวขึ้นมาอย่างน่าสนใจมาก
ครับผม ครับว่า
อะไรครับ
เฮ้ย อันนี้แนะนำมากค่ะ ร้านปิ้งย่างเล็กๆ
ร้านปิ้งย่าง
feel โคตรดีที่เกษตรนวมินทร์เนื้อตั้งใจคัดอย่างเทพ ราคาจับต้องได้สุด ไปดูว่าร้านอะไรดีกว่า
ครับผมไปดูก่อนฮะ
เออโอเคครับ ไปครับ
ไปจ้า
ถึงแล้วที่บอกไว้ตอนแรกว่าจะพามากินเนื้อ
ครับผม คือร้านอะไรฮะ
อ่า
คือนี่ครับร้านเนื้อล้วนๆแฮ่เรียกว่าตกแต่งสไตล์ยากินิคุญี่ปุ่น
ใช่
แต่เอาจริงอะ feel คือ feel ญี่ปุ่นเลยนะ เหมือนแบบเหมือนเราไปกินร้านแบบอิซากายะที่แบบเป็น
อ่ะที่ญี่ปุ่น
ใช่อะไรอย่างนั้นเลย
เหมือนอยู่ญี่ปุ่น
feel feel ดีนะแต่อยู่ในตลาดนะครับ
ใช่ feel ดี
ครับเขาบอกว่ามาที่นี่ฮะ จะเจอเนื้อวัวสายพันธุ์ไทยวากิว
อ่ะแล้วก็
เฮ้
นะฮะ
ย
มีเนื้อนำเข้า
แล้วก็ ของแท้วากิวของแท้จากประเทศญี่ปุ่น
เฮ
ครับผม
้ยคือ
แค่พูดก็น้ำลายไหลแล้วอ่ะ
แล้วก็เนี่ยเมื่อกี้พอดีว่าเลื่อนไปเจออันสุดท้ายพอดี เขาบอกว่าเนี่ยที่ดีไม่แพ้เนื้อเนี่ยคือเจ้าของร้าน
วี เจ ภาค
ถ้าใครจำหน้าไม่ได้ เดี๋ยวรูปจะขึ้นตรงที่หน้าพี่พี่นุกนะครับผมหนึ่งสองสามเขาบอกว่าใจดีมากมาดูกันต่อครับว่าเพจแดกเขาว่าอย่างไรบ้าง
ครับ ครับผม ตอนนี้
เขาบอกว่าเริ่มต้นที่เนื้อไทยวากิวค่ะ ที่ร้านมีทั้งหมดสามเซต
เซต
มีเซตไหนบ้างครับพี่พี่
เซต A เนี่ยมันราคา
อืม
สองร้อยแปดสิบเก้า บาท มันจะมีเนื้อคารูบิน่องลายลูกมะพร้าวหางตะเข้
ครับ
หนังตะเข้
อ๋ออันไหน
อะไรรู้อันนี้ว่าอยู่ประมาณ
เยอะหน่อย
สามร้อย กรัมโดยประมาณใช่ไหม
เอ้ยอันแรกอันแรกอันแรกสามร้อย
สาม
สาม
กรัม
ร้อยกรัม
ร้อยกรัมครับมาที่เซต
ประมาณสามร้อยกรัม
อ๋อต่อสองร้อยกรัมเงี้ยเหรอ
B
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่โอ้เยอะนะกว่าจะครบอ่ะ
กว่าจะครบเนี่ย
เฮ้ยมามาเซต
ผักอะ
B เซต B
เซต B เนี่ยครับมันจะเป็นอ่าพวกเนื้อวัวไทยวากิวขนาดมันจะประมาณห้าร้อยกรัม
ครับ ครับอ่า
ห้าร้อยกรัมสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทนี่เขามีเซตผักให้ด้วยนะเซต
ครับ
มีเซตผักด้วย
หนึ่งสำหรับเซต B
อ๋อแถมชุดผักให้หนึ่งชุดเคนี่สี่ร้อยแปดสิบเก้า
มาถึงที่เซต เซต C นี่แหละที่เด็ดฝั่งพระนคร
ครับผม
recommend
ในเพจเป็นคนบอกเองว่าเน้นเซต
ครับ
C จัดใหญ่ แดกเผื่อไปเลยไม่ต้องเบรกค่ะ มีข้าวมีผักให้ครบ
คือในนี้เนี่ยเป็นเนื้อที่ถูกเลือกมาแล้ว
อ่า
ใช่
ถูกเลือกมาแล้ว
ครับเจ้าของร้านเนี่ย
เพราะว่าพี่ภาคเป็นคนบอกว่าเนี่ยเขาคัดสรรแต่เนื้อที่แบบว่าคิดว่า
ได้รับความนิยมอ่ะ
อืม
นิยม
แล้วคนไทยชอบมากครับผม
และดีนอกจากนั้นยังมีตัวที่เป็น à la carte ด้วยนะฮะ
ส่วนนะฮะ Beef Choice นี่ก็เป็น à la carte นะฮะ
อันนี้อ่ะอันนี้
ครับ
นี่
บอกก่อนนี้ อันนี้เป็นไทยล้วน
อันนี้เป็นเซต
ไทยล้วน
ไทยล้วน
ไทยล้วน แต่ว่าเป็นไทยล้วนแบบพรีเมียมนะบอกก่อน
ใช่ครับผม พรีเมียม
อ่า
อันสมมติว่าคนนี้ไม่สุดทำยังไง
ไม่สุดนี่มีเนื้อฮะ
นี่ครับ
เป็นวากิวจากประเทศญี่ปุ่น
แล้วนี่นี่ผมเห็นอันนี้ครับ ในในเพจแดกมันจะมีเขาบอกว่ามี
นาเบะโมนาเบะ
มีนาเบะ
นาเบะทำไง
นาเบะ
อันนั้นหน้าเบะไอ้บ้า
อ๋อเหรอ
คือในนี้มันไม่มีนะครับนาเบะเราก็เลยพิสูจน์ความใจดี
ก็เลย
ก็เลยขอเขามา
ว่าเอ๊ะอันนี้มันมีมีอันนี้มันมีรูปด้วยครับ
ครับ
ก็เลย
เออ
เจรจา
ขอมาเขาบอกเลยจัดให้
เจรจาต้าอวยมา
ใช่เสร็จ
ใช่
อ่ะ
ปั๊บตอนนี้คือเพจเขาก็รีวิวมาแค่นี้แหละ
แค่นี้เลย
ครับ ก็แค่นี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกถึงรสชาติ
ลองพิสูจน์ดูสิว่าดี
ดีแค่ไหน
แค่ไหน
ถ้าไม่อร่อยจะพูดต่อหน้าพี่ภาคตรงนี้เลย
ว่า
อ๋อ
อร่อยครับ <laughs> จะบ้าเหรอ โอ้โห
อลังการ จะบอกว่า
ย้ำกันอีกครั้งครับผมรอบนี้เราสั่งเซตซี
เซตซี
ครับผมหกแปดเก้า
หกร้อยหกร้อยแปดสิบเก้าบาทคุณคุณออกไปกินเนื้อข้างนอกมันหกร้อยแปดสิบเก้าบาทมัน
ผมว่ากินได้สี่คนน่ะ
เออ
เออ
สี่คนห้าคน
เฉพาะเซตนี้เซตเดียวอ่ะเซตนี้จะมีมีเนื้อใช่ไหมครับแล้วก็มีข้าวสองอัน
ใช่ ครับ
ใช่แล้วมีผัก
แล้วก็มีผัก
แล้วก็มีผัก
ชุดผักหนึ่งชุด
ครับผม
สันอะไรนะ
สันในหั่นเต๋า
สันในหั่นเต๋า
สันเต๋า
ชิมเลยแล้วกัน
ผมชิมก่อนแล้วผมคนแรกเลย
ย่างแบบมีเดียมแรนะฮะ อันนี้
อ่าเริ่มจากความรู้สึกก่อนความรู้สึกคือจังหวะที่เรากัดไปเนี่ยคือภาพแรกผมคิดว่าผมคิดว่าไม่คิดว่ามันจะนิ่มขนาดนี้
ใช่
อืม
พอกัดไปมันกลายเป็นว่ามันนุ่มแบบสมมติว่านี่เป็นก้อนเนื้อนะครับผมอันนี้คือฟันนะครับจังหวะกดไปคือแบบใจเราคิดว่างึกแล้วก็แบบงึดอันนี้คือใจแรกที่คิดแต่ของจริงคือมันจวบ
อืม ช้างกูอยู่ไหน
ไม่ใช่
ครับผม
เนี่ย
ไม่จะบอกว่ามันนุ่มมากแล้วเอาจริงๆคือมันยังไม่ได้แบบสุกมากขนาดนั้นแล้วพอเรากัดเข้าไปมันเป็นกลิ่นเนื้อหอมๆอยู่แบบ
ใช่ใช่ใช่
อ้าว
จะบอกว่ายังไม่ต้องปรุงก็ได้ ยังไม่ต้องแบบไปจิ้มก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนเขาปรุงมาให้
กินได้เลย
เขาปรุงมาให้เหมือนเขาหมักมาให้แล้วครับจริงๆกินสดอร่อยเลยอ่ะ
แล้ว ในเนี้ย
ครับอ่ะไปต่อ
อืม
มากันที่
ไปไหนอ่ะ
เนื้อพิคันย่าครับผม
อ่า
หากินยากอ่ะลอง
พร้อมแล้วลองก่อนสามชิ้น
ครับผม
แบบมีเดียมแร
เราสามคน
ต้องเนื้อ
ผมว่าชอบกินแรเลย
เนื้อดีอย่างเนี้ย บอกเลย
พอได้แล้วมั้งได้แล้วปะ
ได้เลย
นี่พี่ภาคมาแล้วพี่ภาคมาแล้ว
ที่ภาคมาแล้วครับอืม
ปัญหาก็คือพวกผมนี่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรทีนี้
อ๋อโอเค
รู้แค่ชิ้นนี้
ตอนนี้ผมกำลังจะลองพิคันย่าอยู่
สรุปว่าสรุปว่าปิกันย่านี่มันคือส่วนไหนของวัวนะครับ
พิคันย่ามันจะเป็นส่วนเอวครับ ตัวนี้มันจะอยู่ติดกับหางตะเข้คือจริงๆ
อ่า
ส่วนพวกนี้มันจะอยู่ในบริเวณสะโพกหมดเขาเรียกว่า second cut แต่พิคันย่าเนี่ยวัวตัวหนึ่งมันจะมีอยู่แค่ประมาณโลเศษ
อืม
ถ้าพวกแบบเมกาใต้เขาจะชอบส่วนนี้มาก
อืม
เพราะว่าเขาจะเรียกว่า Queen of Beef คือมันของเขาอ่ะมันเขาเป็นมันที่หอมที่สุดในวัวจริงๆ
อืม นั่นแหละ
ที่ร้านเนี่ยเราจะมี item ที่แบบเอาไว้ทานคู่กับเนื้อเนี่ยเยอะมากนะครับ คือเริ่มตั้งแต่ base คือแบบเอาใจคนไทยทั่วไปเลยเวลาทานเนื้ออาจจะแบบเป็นซอสทาเล็กคือซอสบาร์บีคิวปิ้งย่างอันเนี้ยพวกเนี้ยทาได้เออจิ้มได้เลย แล้วก็มีจิ้มแจ่วอันนี้
ครับ
ครับ
บีบมะนาวได้ อันนี้คือ base เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสากลหน่อยก็จะมีพริกไทยเกลือ แต่ที่ร้านเนี่ยจะจะ
นี่นี่
อร่อย
แจกฟรีมันจะเป็นพริกไทยกัมปอตจากเขมรคือมันดีมาก มันเป็นพริกไทยที่ติดหนึ่งในสามของโลกที่เป็นพริกไทยที่ดีที่สุดในโลก
แบบพี่ไทยดี
แล้วก็ติดกับพริกไทยเนี่ยมันจะเป็นเกลือครับ ที่ร้านจะมีเลือกเกลืออยู่ สอง แบบ คือจะมีเกลือหิมาลายัน ก็จะมีสีดำสีชมพู
อ๋อ
แล้วก็เกลือใส สาม ตัว อันนี้เราจะผสมรวมกันเกลือที่เหมาะกับเนื้อวัวจริงๆอ่ะต้องเป็นเกลือแบบไม่มีไอโอดีนครับเกลือพวกนี้มันจะจะไม่ทำให้เนื้อเสียรสชาติอันนี้คือ
อืม เกลือดี อ่า
basic เลยนะ คือคนทานเนื้อคือ base จริงๆ
ก็จะรู้เลย
แล้วต้องพริกไทยเกลือเลยครับ นอกจากนั้นก็จะมีแบบให้มันแบบ feel ญี่ปุ่นหน่อยก็จะมีพอนสึก็จะมีพอนสึธรรมดากับยูสุแล้วก็จะมีวาซาบิดอง ซึ่งวาซาบิดองเนี่ยเด็ดมากตัวนี้แพงมากเหมือนกัน
เนี่ยพอนสึ
เราต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ
นี่
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้มันเป็นวาซาบิแท้ๆเลยเขาไปดองกับกากสาเกอร่อยมากใช่ตัว
เจ้าพระคุณ ครับ
อืม
นี้แพงตัวนี้แพง
นะฮะบอกแล้วว่าพี่ภาคใจดีเห็นไหม
เนี่ย
ครับตามสบาย
ทุกคน
หลายอย่างฮะ
ตามสบาย
ขอบคุณมากครับพี่ภาค
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
เห็นไหมเห็นไหม
อ่ะเรามาลองอันนี้เลยดีกว่า
ผมบอกคุณแล้วผมบอกทุกคนแล้วว่า เขาใจดีจริงๆ
ผมรู้ว่าพวกคุณอยากลอง ผมขอชิ้นนี้
อันนี้เป็น
ผมขอชิ้นนี้
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้ครับ
ใช่ปะสิ่งนี้ปะ
ใช่
ใช่ครับ
มาผมจะชิมเสือร้องไห้กับเกลือ
อืมเฮ้ยชอบมากเลยอันเนี้ย
จังหวะกัดอ่ะดังเปรี้ยเปรี้ยแล้วมันแตก
ดึบๆด้วย มันดึบๆ
เหมือนจะละลายไปกับไขมันเนื้อเลยอะมันแบบเข้าปากแล้วละลายไปเลยอะ
อร่อยอ่ะ
ให้ the best ตอนที่ตั้งแต่ที่กินมาเลยตอนเนี้ย
สายมันต้องกิน
แต่มันยังไม่จบ
ใช่
สายมันต้องกินสายมันต้องกิน
สันคอชัก
สันคอ
ชักโล
ชักโร
ชักโล
ชิ้นมันใหญ่มากเลยนะ ต้องกินทั้งชิ้นอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
อันนี้คุณจิ้มอะไรอ่ะ
ยังไงรสชาติมันยังไง
อันนี้ก็ดี
คุณกินเปล่าๆเลยป่ะ
ดีมากๆ
texture มันจะเด้งกว่าทุกวันที่ผ่านมากลิ่นจะชัดกว่าอันนี้น่าจะเหมาะสำหรับสายที่ไม่ชอบกินมันโดยตรงแต่ว่าอยากได้ความมัน
แต่อร่อยมากอะบอก
อร่อยมากครับ
อร่อยอร่อย
เลยอันเนี้ย
อร่อยมาก
ต่อไปครับ
ต่อมาครับนี่ใบพายป่ะเรียกง่ายๆครับคือใบพาย
ใบพายครับ ครับผม ไอใบพายที่ไปเส้นไอชลบุรีอะไรนั่นไหม
นั่นบายพาส ไม่ทัน
อันนี้ผมชิมวาซาบิดอง
นี่ ลอง วาซาบิดอง อันนี้ใบพายอ่ะยังไงครับ
อืม
เอาเรื่องวาซาบิดองก่อน
วาซาบิดองคือแบบไม่ฉุนนะ ไม่ฉุนเหมือนวาซาบิขูดนะ แต่มันยังมีรสชาติเค็มๆ ติดหวานนิดนึง อร่อยอ่ะ
กับเนื้อใบพาย
แต่อย่าไปใส่เยอะ
อ่ะสำหรับเนื้อใบพายสำหรับคนที่ไม่เห็นภาพมันคือความนุ่มไม่เหนียวก็คือมันจะเป็นความรู้สึกที่เนื้อเยอะกว่าแต่ว่านุ่ม
ครับผม อ่ะอันต่อไปนะอันต่อไปนะ
ผมไม่รู้ครับเนี่ยผมจะไปลอง
อันนั้นอะไร
สะโพก
สะโพกยกย้าย
นี่คือสะโพกเหรอ
อันนี้สะโพก แต่เป็นสะโพกส่วนพับใน
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย มันไม่สุด
อันนี้สะโพก
ครับ
ในสะโพกนะครับ
สะโพกครับผม
ได้เคี้ยว นะฮะ
อืม
ดีนะสำหรับคนที่ไม่ชอบเนื้อติดมันอ่ะ ไม่มีมันแทรก ความเข้มข้นของเนื้อมี แล้วก็ได้เคี้ยว แต่ไม่เหนียว
อืมไม่เหนียวใกล้เคียงใบพายเลย
อันเนี้ยน่าจะมาแบบลวกเร็วๆ แล้วก็กินเนี่ยน่าอร่อยเดี๋ยวผมลองเลยดีกว่า
อืม อะไรอ่ะ
นี่อะไร
ไม่เนี่ยนี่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 
อันนี้นะฮะ นาเบะ
อ่า
พูดออกมา
จริงๆด้วย
ดีกว่า
ดีกว่าไปย่างอันเนี้ยอืม
จริงเหรอ
มาถึงชิ้นสุดท้ายไอ้ส่วนสุดท้ายของเซตซีครับ
ครับผม
ก็คือ
จำไม่ได้
พี่ภาคครับ เนื้อส่วนสุดท้ายของเซตซี
ฮาราบิ
ฮาราบิ
ฮาราบิถามเยอะเหลือเกิน ยังไงนุกอะพี่นุกว่าไง
ความเหนียวนุ่ม มีความเหนียวหนึบ
อุ้ย
นี่
นี่ดีเหนียวหนึบเหมือนมีไขมันแทรกเล็กๆนิดป่ะ
สำหรับคนชอบเคี้ยวใช่
โอเคเอาเป็นว่าจบสำหรับเซตซีก่อน
ครับผม
ถึงช่วงที่น่าตื่นตาตื่นใจของผม
ครับผม อันนี้เรียกว่าเป็นเนื้อพรีเมียมนะครับผมทางร้านจัดมาให้เรา
ครับ ใช
ที่เป็นเนื้อญี่
่
ครับผม เป็นเนื้อ
ปุ่นอ่ะกระดาษอยู่ไหนอ่ะ
ญี่ปุ่นเนื้อญี่ปุ่นเนื้อญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะนี่ เอ สาม ครับ ทาจิมะ
วากิว
วากิวครับผม นะฮะ
ดูนี่ครับผม ดูมันชิ้นใหญ่ๆครับผมเจ้าพระคุณลุนช่อง
เจ้าพระคุณ ดูอะไรอ่ะ
อ้าว
แค่ดมนะ กลิ่นดีมาก
เฮ้ยหอมดีงามบอกเลย
อืม อืม นุ่มนะแต่ได้เคี้ยวมันดีด้วยนะฮะผมบอกเลยว่าถ้ามาต้องสั่งอันเนี้ย
ความนุ่มนี่เต็มห้าผมให้ระดับระดับสี่ได้เลย แล้วก็จะได้ความเหนียวระดับสองจากไอ้ขอบขอบขาวๆครับ มันจะไม่เบื่อ
เนี่ยแหละผมชอบตรงนี้เลยครับ ตรงมันตอนกัดเข้าไปแบบมันเละแบบเป๊ะเป๊ะออกมาแบบนุ่มมาก
เคี้ยวๆใช่ไหม
มันแตกปากเหรอ
มันกลิ่น มันแตกปากครับผม
มันแตกปาก
ครับผมมันแตกปาก
เจ้าพระคุณ
นี่ครับผมซานุกิวากิวครับเนื้อ เอ โฟร์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นวัวที่ถูกเลี้ยงมาด้วยอาหารเสริมที่เป็นผลมะกอก เป็นเวลา สี่ร้อย วันก่อนที่โดนเชือดมาเนี่ย
บ้าบอแล้วปีหนึ่งได้กี่ตัว
หกพัน ตัวครับ
แค่นั้นครับผม
มีผลิตแค่หกพัน ตัวเท่านั้น
ครับ
นี่เป็นหนึ่ง
ไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะครับผม
ส่วนหนึ่งในหกพันตัวของปีนี้
บอกเลยครับ
ครับผม
อยู่ที่นี่แล้วครับคุณผู้ชม
ครับ
ผมเลือกแล้วครับ มันเยอะสุด
สุดท้ายครับมันจะอยู่ในปากพวกผม
ครับผม
ผมว่าต้องย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่า
ว่า
คุ้มมากินเถอะ
เออบ้าบอราคาหลักร้อย
เออ
โหแบบย่างดีมากเลยอะ
มันจะมีเขาเรียกเอ็นใต้หนังบางๆอ่ะพอเรา
อืม ใช่เลย
เรากินเนื้อเข้าไปเสร็จมีเอ็นแต่เป็นเอ็นที่เคี้ยวขาดนะอร่อยปกติเขาจะตัดออกอันนี้แบบ
อืมเออจริงด้วย
มันอันนี้มันต้องมีนะใช่ไหม
น้องมีถึงจะมี texture อร่อย
อืม
อันนี้ดีมากครับ อันเนี้ยผมว่าเอาใจทั้งสายที่ชอบมันแล้วก็ไม่ชอบมัน
ต่อไปฮะอันนี้ก็ เอ โฟร์ คุโรเกะ
ใช่ครับ ทำไมคุณรู้อ่ะ
เอาเลยผมรู้มันเยอะส่วนผมอ่ะ
ชื่อว่า
ชอบชิ้นนี้บ้าบอ
โอ้โห อันเนี้ยนุ่ม
นุ่มเด้ง
หนาใช้คำว่าหนานุ่มเด้ง
หนานุ่มเด้ง
มีมันแทรก
อืมเปรี้ยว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 
คุณทานพูดเป็นภาษาอีกแล้วเหรอ
เออแบบผมไม่รู้ว่าเอาภาษาอะไรอธิบายความอร่อยนี้ได้อะ
งั้นเลยเหรอ
มันมันอ่ะผมชอบอะไรมันมันอ่ะ
เอ้ย
อืม
หมายถึงเนื้อ
ขอน้ำเปล่าหน่อย
ครับ
คาโกชิมะ
คาโคชิมะ
ครับอันนั้นแหละ
เอ ห้าครับผม
คาโคชิมะ เอ ไฟ
ครับ เอ ไฟว์ เนี่ยคือ top score ของเนื้อวัวเลยนะ
เพราะวัดระดับจากอะไรครับ
เขาวัดระดับจากไขมันแทรกครับแต่ก็แล้วแต่ส่วนนะแต่ส่วนนี้ก็เนี่ยไขมันแทรกก็เยอะเหมือน
เยอะ
นี่
คุณเนี่ยตั้งใจในการย่างหน่อย เอ็มชิ้นนี้พี่รู้
เอ้ยพี่พี่ผมว่าเอาชิ้นปกติดีกว่าเผื่อรีวิว
นี่นี่นี่
อ๋อ อุ้ย
อันนี้ผมจะไม่จิ้มอะไรเลยฮะกลิ่นเข้มข้นมากแล้วก็ถามว่านุ่มไหมไม่ไม่ได้นุ่มสุดนะแต่ว่ามันเด้งเราเหมือนเหมือนเราเคี้ยวเยลลี่
ไม่เคย
อ่ากัมมี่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 เยลลี่
กัมมี่เหรอกัมมี่เยลลี่เหรอ อารมณ์เหมือนเคี้ยว gummy เยลลี่แล้วมันก็แบบมีความมันมันลื่นๆเนี่ยเคี้ยว
มันดิ้น
ขบซ้ายแม่งดิ้นไปขวาขบขวาดิ้นซ้ายแต่กลิ่นอ่ะพิเศษมากเนี่ยกลิ่นแบบเนื้อชัดมาก
เอาจริงๆมันมีเอ็นคล้ายๆกับตัวซานุกินะ
ครับผม
กรึบๆหน่อยเด้งๆหอมๆหอมละมุนมากอันนี้คือชอบมากเลยอ่ะ
ว่าครับ แต่ว่าแต่ว่าอันนี้กลิ่นดีจริงคือ
กลิ่นดีกลิ่นชัด
ดี
คือแม่งคือกลิ่นเนื้อที่ไม่เหมือนกับอันไหนเลยอ่ะ
ไม่เหมือนเลยอันนี้
แนะนำแนะนำให้กินแบบที่ยังไม่ต้องจิ้มก่อน
คือกลิ่น ใช่กินอร่อย
ใช่
ให้ลิ้มรสมันก่อนเลย
แบบเรา
นี่อันนี้เมนูลับนะครับ
ครับ อ๋อ
มาเข้าให้
ขอบคุณครับ
อันนี้น้ำชา น้ำชา
คุณพี่มีน้ำชามาเสิร์ฟขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้ำชานะครับนี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น้ำชา
อันนี้เรียกว่าเป็น lucky draw
ลัคกี้ดอล
พี่ภาคบอกแล้วว่าจะมีการเสิร์ฟเครื่อง
เฮ้ย
เอ้ย
ดื่มพิเศษ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ขายนะครับแจก
เออนี่คือแจก
แจกแจก
อันเนี้ยกลิ่นมันเหมือนแบบกลิ่นอัลมอนด์น้อยๆหน่อยๆอ่ะแต่มีความเปรี้ยวหวานอ่ะ
อ่ะย้ำอีกครั้งว่าที่นี่ไม่จำหน่ายเครื่อง ดื่มแอลกอฮอล์นะครับผมแล้วก็สิ่งนี้ที่เสิร์ฟมาอาจจะไม่ใช่แอลกอฮอล์
เป็นน้ำผลไม้
เป็นน้ำผลไม้ใช่
เขาให้แก้มกับเนื้ออร่อยอร่อย
ครับผม
อร่อย ฟรีลองคุยกับพี่ภาคดู
เรียก
พี่ภาคใจดี
ครับ
โอเคครับผมทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ เรียกว่าอิ่มหมีพีมัน
ครับ
ครับอร่อยมาก
อร่อยขอขอบคุณเพจ
เราไม่ได้อิ่มหมีนะเราอิ่มเนื้อนะ
อิ่มเนื้อพีมัน
ใช่
ครับเออ
ครับผมอะไรอย่างนั้น ก็คือเดี๋ยว
เด็ด
ให้ทีมงานไปกินกันแต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างแรกเลยครับผมเพจแดกก่อน
ครับ ขอบ เพจแดกครับผม
แดก
เพจแดกก็
สำหรับยอดแชร์นะครับ ห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพันกว่า
แชร์
เราก็เลยตามมา
ตามมา
ตามมา
จริงๆอะถ้าเกิดใครมีเพจไหนเขารีวิวมาแล้วมันน่าทานอย่างเงี้ย ส่งเข้ามา
แนะนำได้
ได้
เม้นในคอมเมนต์เดี๋ยวเราจะ
เราไป
เดี๋ยวเราไปตามรอยให้
หรือว่าบางคนสงสัยว่าร้านนี้มันอร่อยตามรีวิวจริงเปล่าวะ
เออ
อ่ะ
ส่งมาเดี๋ยวพวกเราไปจัดการให้
มีนะคนอย่างเงี้ย
มีได้ไหมฮะ
ครับ
ใช่ รู้จักอยู่คนหนึ่ง
ใครครับ
ใครวะ
มึงอ่ะ
ก็สงสัยว่าอร่อยเปล่าวะพี่ ขอบคุณลำดับต่อไปครับผมตลาดหัวมุมครับ
ครับ ครับ
ยังไงนะครับ
ที่นี่ครับเปิดทุกวันครับ
ตั้งแต่
เที่ยงคืนเที่ยงคืนห้าโมงถึงเที่ยง
ห้าโมงถึงเที่ยงคืน
อ่า
ครับผม
คืนห้าโมงเย็นนะ
ยาวๆของกินมากมายของใช้
ยาว
ใช
เพียบๆอันดับต่อไปที่ต้อง
ๆ ครั่บ อันดับต่อไปครับขอบคุณที่
ร้านนี้
ขอบคุณ
สาม
ครับผม
ครับ
เนื้อล้วนๆที่เรามากินกันอยู่ตอนนี้
ร้านนะเนื้อล้วนๆ ครับผม
ครับผม
เนื้อดีๆ
ครับ
ไม่เปิดทุกวันนะครับ
มากมาย
ปิดวันจันทร์วันเดียวเปิดอังคารถึงวันอาทิตย์ห้าโมงครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่ง
เออ ครับผม เวลาตอนปิด flexible นิดนึง
flexible เปิดปิดจะยืดหยุ่นหน่อยคน
ครับ อ่าครับผม
อืม
อาจจะมาเข้าคิวรอกันประมาณห้าโมงสี่โมงก็ลองมาดูตามคิวกันแต่ว่า
แอปแอ
แอบแออะไรอ่ะแอบแอคืออะไรวะ
ผมว่าถ้าเกิดคิวยาวอดทนรอคุ้มมาก คุ้มจริงๆ
ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณครับ
ครับ
ผู้ชม
ครับ
ทุกท่าน
ทุกคนที่ดูอยู่
อย่าลืมนะ ชอบที่ไหน
ส่งมา
ก็ส่งมาให้เราไปรีวิว
ครับ เดี๋ยวตามไปดูให้
นะตามไปครับ
ว่าเจ๋งจริงหรือเปล่า
ผม
สุดท้ายเนี้ย อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ทั้งรายการเราแล้วก็เพจร้านนี้ด้วยครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมไปกินแล้ว
ครับผม
บ๊ายบาย